ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมากินย่านอุดมสุขกันตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลย เดี๋ยวจะมีร้านไหนบ้างไปดูกัน โอ้ทุกคนน่ากินมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข เดี๋ยวเราได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กรวมเนื้อใส่ทุกอย่างมาชิมแบบน้ำ original เหมือนเดิมว่าอร่อยไหมนะคะ ตามธรรมเนียม อืม อร่อยมาก น้ำซุปเขาจะออกหวานๆนะคะกลมกล่อมรู้สึกว่าอร่อยเลยเข้มข้นเลยแล้วก็เนื้อแบบให้มาแบบเน้นๆเลย อร่อยแล้วนะแต่ก็ยังอยากจะปรุงเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมน้ำส้มสองช้อน น้ำตาล นิดๆที่ใดมีพริกผัดร้านนั้นย่อมอร่อยเสมอ พริกป่นนิดนึง ว้าว คน เส้นน่ากินมาก อืม อร่อยแต่อยากได้ความเปรี้ยวอ่ะนิดนึง แซ่บเวอร์ พริกแบบเผ็ดสะใจมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากแล้ว เนื้อเปื่อยเขาแบบเป็นเนื้อเปื่อยอ่ะ อืม เปื่อยมาก เนื้อเปื่อยดีมาก เป็นเครื่องในแล้วก็เนื้อนะคะ อืม นุ่มเวอร์ ร้านนี้นะคะก็อยู่ประมาณอุดมสุข ยี่สิบห้า ชื่อร้านว่าราชาเนื้อตุ๋นนะคะจะบอกว่าเราค่อนข้างชอบที่นี่เลยเพราะว่าเนื้อตุ๋นค่อนข้างเปื่อย แล้วก็น้ำซุปแบบอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ ใครจะแวะมาทานก็มาทานได้นะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าทุ่มเลยตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาเดินตลาดอุดมสุขตอนกลางวันกันเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรที่แบบน่ากินมั่ง เดี๋ยวเราจะมาชิมของกินที่เราไปซื้อมาจากตลาดอุดมสุขกันนะคะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้เบตง สี่สิบ ปีที่ตลาดอุดมสุข เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหมนะคะ เขาก็จะให้น้ำจิ้มแล้วก็ให้ถั่วมานะคะในในเซตนี้ แบบนี้เลย แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม เขาบอกว่า สี่สิบ ปีเลยนะ ต้องชิมนะ มีความแบบคาดหวังใน สี่สิบ ปีนี้ อืม อืม รู้สึกว่าน้ำจิ้มค่อนข้างอร่อยนะคะ มีความหอม แต่รู้สึกว่าตัวเต้าหู้นะคะ มันไม่ร้อนแล้วอะ คิดว่าถ้ากินตอนร้อนๆกับน้ำจิ้ม น่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ อันนี้ อร่อยอยู่ อืม ต่อไปที่เราจะชิมนะคะ จะเป็นอาหมวยกุ้ยช่ายนะคะ กล่องนี้ หกสิบ บาท ในกล่องเขาก็จะมีน้ำจิ้มกุ้ยช่ายให้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เราสั่งเป็นหน้ารวมนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ไส้ แล้วก็จะชิมแบบรวมนะคะ ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรนะทุกคน แต่ว่าเดาๆเราก็น่าจะแบบมีกุ้ยช่ายนี้น่าจะเป็น เอ่อกะหล่ำปีม่วงนะ กลัวหกมากทุกคน แล้วก็จะได้แล้วนะคะ เขาก็จะให้ช้อนมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวชิมกันก่อน ถ้า original น่าจะคิดว่าเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวชิมสีเขียวก่อน ว้าว ก็คือกุ้ยช่ายยัดมาแบบเต็มปากเต็มคำแบบนี้เลย อืม กุ้ยช่ายแบบเน้นๆ อร่อยอยู่นะคะทุกคน น้ำจิ้มก็หวานๆนะ กินได้นะคะ อันนี้ คิดว่าเป็นไส้หน่อไม้ อืม คือความกุ้ยช่ายเขาอะ เขาจะให้แบบ ไส้มาแบบเต็มๆ กุ้ยช่ายแบบนี้เลย ถ้าใครอยากจะไปลองกุ้ยช่ายนะคะ หลายๆรส หลายชาติก็คือตลาดอุดมสุขได้เลยนะคะ ข้าวเหนียวแม่ทองคำนะคะ เราซื้อกลับมากินบ้าน ที่ซื้อมาก็จะมีสังขยา นี่ แล้วก็มี เหมือนเป็นน้ำทุเรียนอ่ะทุกคน แล้วก็ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้ามะม่วงอ่ะทุกคนเขาบอกว่ามันไม่มีมะม่วง อันแรกที่เราจะชิมนะคะ สังขยา เดี๋ยวชิมเป็นตัวสังขยาก่อน นี่เลย เขาก็จะให้เนื้อแบบเนียนๆแบบนี้มาเลยนะทุกคน โอ้ อืม ช้อนยาวมาก ข้าวเหนียวเขาอะอร่อยจริงๆ แล้วแบบ อันเนี้ยแบบมันทั้งมันเค็มๆหอมๆหวานๆแล้วมันละมุนแล้วมันเข้ากันไปหมดเลยอะทุกคนมันอร่อยมาก นี่คือแบบสิบเต็มร้อย เอ้ยร้อยเต็มสิบ อืม อร่อย อืม อันนี้เหมือนใช้เป็นตัวเดียวกันนะคะ มีความเค็มติดลิ้นนิดๆ แต่ว่ามันมีความละมุน มันมีความหอมของกะทิอะอยู่ในเนี้ยแบบอร่อยมาก รสชาติดีมาก ทุเรียนเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ราดกัน อันนี้เราราดกับข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเป็นข้าวเหนียวทุเรียน อืม อืม หอมทุเรียนมากทุกคน แล้วก็แอดเนื้อทุเรียนไปนิดนึง อืม คือใครที่พวกข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง lover เราแนะนำเลยนะคะ แม่ทองคำอุดมสุข อร่อยมาก การันตีกับการกินมากกว่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งแล้ว ต้องไปลองนะครับ อร่อยมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่อุดมสุขตอนกลางคืนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อุดมสุขซอยเก้านะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อยมากเพราะว่าเรามากินบ่อย แล้วก็มากินค่อนข้างนานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวเพิ่มเติมให้ เราจะมาบอกเคล็ดลับความอร่อยของเรานะคะ ร้านนี้นะคะ เราจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรสองน้ำน้อยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาจะปรุงน้ำต้มยำจานต่อจานถ้วยต่อถ้วยทุกถ้วยเลยแล้วเข้มข้นทุกถ้วยแล้วยิ่งน้ำน้อยนะทุกคนเส้นมันคลุกไปกับบะหมี่แล้วแบบเออมันแบบ นัวมากแซ่บมากเดี๋ยวเรามาชิมกันเคยชิมแล้วแต่ว่าชิมอีกก็ได้ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเดียวที่เราแทบไม่ปรุงอะไรเลย เป็นร้านเดียวในจักรวาลจริงๆที่ไม่ปรุงนะ น้ำซุปเขาจะเข้มข้นมากทุกคนแล้วมันแบบ คลุกไปกับเส้นแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เราสั่งเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าหิวมาก แล้ววันนี้คิดว่าน่าจะกินแบบแค่ไม่กี่ร้านอะ ร้านนี้เขาจะมีเครื่องปรุงไม่ได้เยอะมากนะ น่าจะมีแค่น้ำส้มกับอย่างนี้ป่ะ แต่เราแอดเปรี้ยวนิดนึงดีกว่า ขอแบบปรุงนิดนึงอะ หมูสับ อืม อืมเขาให้กากเจียวหมูเป็นแบบนี้นะทุกคน ตอนสั่งก็ไม่ได้กินนะคะ ก็เลยสั่งพิเศษไป แต่ตอนกินอะเหลือเริ่มจุกละ เริ่มกินไม่ไหวแล้วนะ ฉันได้กลิ่นควัน ฉันจะตามหาร้านหมูปิ้ง มีปะ นี่ไง ทุกคนเราได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหมูปิ้งแล้วก็หมูสับปิ้งนะคะ ร้านนี้กินหลายรอบแล้วเหมือนกันอร่อยมากนะคะ ตรงนี้อยู่อุดมสุขซอยหกนะคะ มาอุดหนุนได้มีทั้งหมูปิ้งไก่ปิ้งบาบาบา แล้วก็พวกแหนมปิ้งอร่อยมากร้านนี้ต้องมาลอง นี่ เขาจะให้น้ำจิ้มมาด้วยนะทุกคน น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะจิ้ม แต่ว่าเราก็จะกินเป็นแบบ ชีส เป็นแบบเบสิกแบบนี้ละกัน คือหมูเขาอะฉ่ำมากทุกคน หืม กัดไปคือฉ่ำมาก มันจะมีแบบ ความหวานๆนะ หวานๆไม่ได้เค็มมากขนาดนั้นแล้วมันนัว กินกับข้าวเหนียวอะอร่อย อืมไหนๆก็ไหนๆละ กินกับข้าวเหนียวสักนิดนึงละกัน ข้าวเหนียวร้อนมาก ร้อนมากจริง นุ่มมาก เป็นข้าวเหนียวที่แบบถูกต้องมากอะ อืม อร่อยจริง ใครมากลางคืน ถ้าไม่กินร้านนี้คือพลาดมาก เพราะมันอร่อยมาก ทุกคนคะเราได้น้ำปั่นร้านป้ามาแล้วนะคะ วันนี้สั่งเป็นน้ำส้มปั่น อืม ชื่นใจมาก ฝนกำลังตกเลยประเด็นอะ <laughs> ตอนนี้คือเดินกลางสายฝนเลยนะคะ กำลังไปอุดมสุขซอยหก เรากำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ทุกคนเราได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ น่ากินมาก วันนี้นะคะ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่โคตรกากหมูต้มยำ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมน้ำกันก่อน อืมเขามีความแบบว่าเปรี้ยวหวานลงตัวแล้วนะคะ คิดว่าวันนี้ไม่ปรุงแล้วเพราะรู้สึกว่าอร่อยแล้ว อร่อยละ แล้วคือความกากหมูเยอะมาก อืม เล็กเล็ก กรอบเวอร์ อืม กรอบมาก มีหมูสับมาให้ด้วยนะคะ อืม อืม ก็คือกินหมดเกลี้ยงเลย คลิปตะลุยกินอุดมสุขของเราวันนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอหอมปากหอมคอเนาะใครมีร้านอร่อยๆแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะย่านอุดมสุขหรือว่าย่านอื่นๆนะคะ สามารถแนะนำหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมไปได้นะคะ อยากจะไปตะลุยแล้วก็ลองชิมเหมือนกัน ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะพอประมาณแค่นี้แล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย